คุณหนู ข้าน้อยได้ยินคนสนิทของนายท่านพูดว่ากระบี่ไม้ที่นักพรตนำมานั้นมียาพิษ เอ๊ะ ดีที่คุณหนูทำลายแผนการของนักพรตชั่วนั่น และไม่ได้ดื่มน้ำที่มียันอยู่ มิเช่นนั้นข้าน้อยไม่มีหน้าไปพบท่านน้าซุนแน่เจ้าค่ะ คำคำนี้บ้านนอกมากเลยนะ แต่จะว่าไปแล้ว คุณหนูเจ้าคะ ข้าน้อยไม่ได้ปล่อยท่านไปเข้าห้องน้ำเลย ท่านไปได้ยินไปเฉากับนักพรตชั่วนั่นคุยกันได้ยังไงเจ้าคะ <laughs> ข้าไม่ได้ยินพวกเขาคุยกันหรอกนะ อะ เช่นนั้นทำไมเมื่อวานท่านถึงได้พูดอย่างมั่นใจล่ะเจ้าคะ ก็นักพรตชั่วนั่นเป็นคนที่นางแม่มดหามานะสิ แน่นอนว่าจะต้องไม่ประสงค์ดีแน่นอน แต่ปกติแล้วนางแม่มดนั่นก็แสร้งเป็นคนดี หากข้าพูดไปตรงๆแล้วก็ไม่มีคนเชื่อข้าแน่ คุณหนู ใครคือนางแม่มดเหรอเจ้าคะ นอกจากท่านแม่ของข้าแล้ว ยังจะมีใครเหมาะกับคำว่านางแม่มดอีกล่ะ เอ๊ะ คุณหนู คำพูดนี้อย่าพูดพร่ำเพรื่อนะเจ้าคะ หากมีคนอื่นได้ยินเข้าแล้วก็ อ่ะ ได้ได้ ว่าแต่สองวันมานี้นางแม่มดนั้นทำอะไรบ้างล่ะ เอ๊ะ ฮูหยินบอกว่าคุณหนูลำบากมามากแล้วจึงอยากจัดงานเลี้ยงเพื่อปลอบขวัญคุณหนูเจ้าค่ะ อย่างนั้นหรือ ยายแม่มดนี่เปลี่ยนนิสัยแล้วเหรือเนี่ย พระอาทิตย์ขึ้นทางตะวันออกก็ถูกต้องนี่นา งานเลี้ยงนี้ฮูหยินได้เชิญรุ่ยอ๋องมาด้วยนะเจ้าคะ รุ่ยอ๋องคือใครน่ะ คุณหนูท่านลืมไปแล้วหรือเจ้าคะว่าฮูหยินอยากให้ท่านเป็นอนุของรุ่ยอ๋อง ฮะ อนุอย่างนั้นเหรอ <laughs> ข้าก็บอกแล้วว่าคุณชายจินจู จะไปชอบนางสารเลวอย่างเจ้าได้อย่างไร ฮึ เซียวเอ๋อ เจ้าได้แต่งกับรุ่ยอ๋องก็นับว่าเป็นวาสนาของเจ้าไปทั้งชีวิตแล้วลุกขึ้นมาเถิด ไอ้บ้าเอ้ย นี่คงเป็นตัวอัปมงคลที่ทำให้ซูเซียวคิดสั้นสินะ ใจของนางแม่มดต้องอยู่ไม่สุขแน่ เออ คุณหนูจะทำอะไรเหรอเจ้าคะ ฮึม คุณหนูท่านคิดจะทำอะไรเหรือเจ้าคะ ก็หนียังไงล่ะ นางแม่มดใจดำจะทำทุกอย่างให้ข้าตาย ครั้งที่แล้วก็ไม่สำเร็จ ครั้งนี้จะต้องวางยาข้าอีกแน่นอน คำสาปแช่งบ้าบออะไรกัน ก็แค่ปานแดงที่ขู่ให้เด็กกลัวก็เท่านั้นแหละ คุณหนูที่จวนท่านอัครเสนาบดี รักษาความปลอดภัยแน่นหนามาก คุณหนูจะหนีออกไปได้อย่างไรเจ้าคะ งั้นก็ให้พวกเขาคิดว่าข้าหนีไปแล้วสิ เออคุณหนู <laughs> แย่แล้ว แย่แล้ว คุณหนูหายไป แย่แล้วล่ะ คุณหนูรองหายไปแล้วเจ้าค่ะ
อะไรนะ แย่แล้วขอรับ นายท่านคุณหนูรองหายไปแล้วขอรับ ฮะ ยังไม่รีบไปตามหากันอีก เร็วเข้าทิ้งงานที่ทำอยู่ตามหาคุณหนูรองสำคัญกว่า
ท่านพี่ท่านอย่าเพิ่งโมโหนะเจ้าคะ ในจวนรักษาความปลอดภัยแน่นหนามาก หวังว่าเซียวเอ๋อแค่วิ่งเล่นรอบๆบ้านก็เท่านั้นเอง นางตัวดี ขอเจ้าออกไปจากจวนอัครเสนาบดีจริงๆเถอะ เพียงแค่ให้นางออกไปจากจวนข้าก็จะหาวิธีให้นางตายอย่างไร้ร่องรอยได้
รุ่ยอ๋อง ก็กำลังจะมาแล้ว เซียวเอ๋อนี่นับวันยิ่งไร้ความคิดจริงๆ
ท่านพี่อย่าพูดเช่นนี้สิเจ้าคะ เพราะข้าเป็นแม่ที่ไม่ดี ยกเซียวเอ๋อให้เป็นอนุของรุ่ยอ๋อง และไม่ได้ถามว่านางเต็มใจหรือไม่ ท่านพี่จะต้องหาเซียวเอ๋อพบแน่ๆเจ้าค่ะ ท่านอย่ากังวลไปเลย ลูกอนุเล็กๆคนหนึ่งได้เป็นอนุภรรยาของรุ่ยอ๋องก็นับว่าเป็นบุญคุณท่วมท้นแล้ว ท่านพี่คงไม่รู้สึกผิดต่อนางหรอก
คุณหนูรอง
เอ๊ะ
คุณหนูรอง
เอะอะไปเถอะ เอะอะให้เต็มที่ไปเลย รอพวกเธอเงียบแล้วฉันจะออกไปเอง คุณหนูรองเจ้าคะ
คุณหนูรอง ทางนี้ไม่มีทางนั้นเจ้าหาเจอหรือไม่
ทางนี้ก็ไม่มีเช่นกัน
เป็นไปได้หรือไม่ว่าคุณหนูรองจะหนีออกจากนอกจวนไปแล้ว ที่นี่ก็ไม่มี เราไปหาที่อื่นกันเถอะ
ไอคิวก็แค่นี้ ยังคิดจะตามหาฉันอีกเหรอ ฝันไปเถอะ <laughs> งั้นเหรอ อะ ให้ตายสิ เงินของฉัน เสียงนี้ไม่คุ้นเลย พี่ชาย เงินสิบตำลึงนี้ข้าให้พี่ พี่แกล้งทำเป็นไม่เห็นข้านะ
สิบตำลึงอย่างนั้นเหรอ
น่ารำคาญจริงๆ ยี่สิบตำลึง ผู้ชายคนนี้ใจดำจริง
ๆ น้อยไป
ฮะ อะ แย่แล้ว ลุย เออ
ตะโกนเสียงดังทำไมรบกวนข้า <coughs> รบกวนความสนใจของข้า ที่นี่ไม่มีอะไรเลย ยังไม่รีบออกไปอีก ขอรับคุณชาย
พี่ชาย ข้ารู้ว่าพี่ต้องใจดี
อืม
เอ๊ะ เอ๊ะ อะ พี่ชาย
นี่ก็ให้ข้าอย่างนั้นเหรอ
ใช่ใช่ใช่ ให้พี่รบกวน พี่ชายรีบไปจากที่นี่กันเถอะ ทองของฉัน ฮึ
น้อยเกินไป
นี่ไอ้บ้านี่ เจ้าไม่รู้หรอกเหรอว่าคู่หมั้นของข้าน่ะคือใคร บอกไปแล้วเจ้าจะตกใจ เขาคือรุ่ยอ๋องในราชวงศ์นี้นะ รุ่ยอ๋องน่ะ เจ้ารู้จักไหม รุ่ยอ๋องก็คือ คือ เออ คือที่ฉลาดมากคนหนึ่ง เห็นได้ชัดว่าผู้ชายคนนี้ฉวยโอกาส ถ้าไม่สั่งสอนเขาสักหน่อยก็คงจะลืมตัว
อ๋องที่ฉลาดมากงั้นหรือ คำอธิบายนี้เป็นคำที่เพิ่งเคยได้ยินจริงๆ
กลัวแล้วล่ะสิ ข้าจะบอกเจ้าให้นะ ข้าเนี่ยไม่ถือสาเจ้า โลภไม่รู้จักพอหรอก เจ้ามานี่ก่อน ช่วยพาข้าลงไปหน่อย ข้าเมื่อยมือมาก ยึดเอาไว้ไม่ไหวแล้ว
ชายหญิงไม่แตะเนื้อต้องตัวกัน
ถ้าเจ้าไม่มาประคองข้า ข้าจะให้รุ่ยอ๋องตัดหัวเจ้า
<laughs> สตรีนางนี้ก่อเรื่องโง่ๆแต่ก็ยังฉลาดอยู่หน่อยนึง ยังรู้จักล่อเสือออกจากถ้ำ
พี่ชาย พี่อย่างเงียบสิ ข้าไม่ให้รุ่ยอ๋องตัดหัวพี่แล้ว พอใจหรือยัง
ไปดูทางนี้กันดีกว่า หาเจอไหม หากข้าจำไม่ผิดแล้วก็ เจ้าเป็นแค่อนุภรรยาของรุ่ยอ๋องเท่านั้น เขาจะฟังเจ้าหรือ
โบราณกล่าวว่า ภรรยาไม่ดีเท่านางบำเรอ นางบำเรอไม่ดีเท่าลักขโมยกิน ส่วนลักขโมยกินก็ไม่ดีเท่าไม่ได้มา แม้ข้าจะไม่ได้เป็นภรรยา แต่ตำแหน่งในใจของรุ่ยอ๋องต้องสูงกว่าภรรยาแน่นอน เขาต้องฟังข้าแน่
แต่ข้าดูท่าทางของเจ้าแล้ว ลุ่ยอ๋องคงจะไม่ปลื้มเจ้านักหรอก
พี่ชาย พี่ไม่ต้องช่วยข้านะ อืม พี่จะใจดำให้สาวน้อยใจดี มีเมตตาอายุสิบห้าปีคนนี้ ไปเป็นนางบำเรอของชายแก่วัยยี่สิบกว่าหรือยังไง
ฮึ น้อย ชายแก่อย่างนั้นเหรอ
เขาอายุตั้งยี่สิบสี่แล้ว ไม่เรียกว่าแก่หรือ หากแต่งงานเร็วมีลูกเร็วๆ ลูกคงโตกันหมดแล้วล่ะ จะว่าไป เขาอายุตั้งยี่สิบสี่แล้วแต่ยังไม่มีภรรยา ร่างกายจะต้องมีปัญหาอย่างแน่แน่ พี่ชาย หากมีผู้หญิงคนไหนเข้าไปอยู่ในจวนรุ่ยอ๋องแล้วล่ะก็จะมีความสุขได้ยังไงล่ะ อีกทั้งรุ่ยอ๋องทั้งเตี้ยทั้งแก่ ทั้งน่าเกลียด สุขภาพก็ยังมีปัญหา หากข้าเข้าไปจะต้องเป็นม่ายแน่ๆเลย พี่ว่าหากสุขภาพของเขามีปัญหาหนัก ไม่กี่ปีก็ตายแล้ว ข้าคงขอบคุณเขามาก
ไอ้บ้านี่ ที่ข้าพูดยังไม่พอหรือ
เอ๊ะ อะ อ๋อ โอ๊ย เจ็บจังเลย เอวค่ะ อ๋อ นึกว่าก้อนหินที่ไหนอยู่บนพื้น ที่แท้ก็เป็นเงินนี่เอง <laughs> ดีจังเลย ของนี้ห้ามทำหล่นเชียวนะ ในเมื่อไม่มีคนแล้ว ฉันก็ออกไปได้แล้วนะสิ ไอ้คนใจดำ รับเงินไปแล้วแต่ไม่ยอมช่วย ฮึ ฮึ เงินยี่สิบตำลึงนี้ ข้าไม่เอาคืนแล้วล่ะ ฮึ เอ๊ะ เอ๊ะ สูงขนาดนี้ พลัดตกลงไปจะตายไหมเนี่ย <laughs> พี่ชายสุดหล่อ หล่อจังเลยในโลกนี้มีผู้ชายหล่อๆแบบนี้ด้วยเหรอ
หืม
พี่ชาย ข้าจะกระโดดลงไป พี่ช่วยรับข้าหน่อยนะ พี่ชายรบกวนหน่อยนะ
เออ ก็ได้
เอ๊ะ อะ ฮึ ช่วยด้วย อะ เจ้ามันผู้ชายหลอกลวง พูดจาเชื่อถือไม่ได้เลยสักนิดนึง เจ้ายังเป็นคนอยู่อีกไหมเนี่ย
ชายหญิงไม่แตะเนื้อต้องตัวกันยังไงล่ะ
น้อย เจ้าเองเหรอ เจ้านี่มันชั่วช้าเหมือนสัตว์ แกล้งข้าสนุกมากใช่ไหม หากข้าไม่สั่งสอนเจ้าสักหน่อย ผู้ชายคนนี้เป็นอ๋องเหรอ ที่ปรากฏตัวที่จวนอัครเสนาบดีหรือว่า คนนี้คือรุ่ยอ๋องนะ ผู้หญิงที่ดีจะไม่ต่อสู้กับผู้ชาย ฝากไว้ก่อนเถอะ ฮึ
ทหารนำตัวคุณหนูรองกลับไป อึ๊บ
อะ อะไรกัน แย่ละสิ ถูกจับได้แล้ว นี่ นี่ พวกเจ้า เจ้าคนแซ่รุ่ย คนใจดำ คนขี้อวด คนหลอกลวง เจ้ามันไม่ใช่คน คอยดูเถอะ ฝากไว้ก่อนเถอะนะ เจ้า เจ้า ทำอะไรเนี่ย
คุณหนูรอง เจ้าวางใจได้ ข้าจะไม่ทำให้เจ้าเป็นม่ายอย่างแน่นอน
เจ้า
ข้าทำไมหรือ ไปกันเถอะ
เฟิงหลิงหราน เจ้าปล่อยข้านะ หากเจ้ากล้าแต่งกับข้าแล้วก็ ข้าจะป่วนจวนของเจ้าให้โกลาหลอลหม่านไปเลย
<laughs> โกลาหลอลหม่านอย่างนั้นเหรอ ฟังดูคลึกครื้นดีนะ
วันนี้หนีไม่สำเร็จ วันต่อไปฉันคงหนีไม่ได้อีกแล้ว ฉันจะต้องใช้โอกาสสุดท้ายนี้ รุ่ยอ๋อง ข้าน้อยไม่ได้ตั้งใจเหยียบรองเท้าของท่านนะเจ้าคะ ข้าน้อยปัดเสื้อผ้าของท่านจนสะอาดแล้ว ขอร้องท่านอย่าลงโทษข้าน้อยเลย รุ่ยอ๋องได้โปรดปล่อยข้าน้อยไปเถิด ข้าน้อยน่ะไม่ได้ตั้งใจจริงๆ ข้าน้อยมอบสมบัติทั้งบ้านชดใช้ให้ท่านแล้ว จะไม่ปล่อยใช่ไหม ดูซิว่าฉันจะจัดการยังไง รุ่ยอ๋องคนนี้คงอดไม่ได้ที่จะแสดงความโกรธหรอกนะ
ผู้หญิงแค่เหยียบเท้าเขา เขาถึงกับทำเช่นนี้เลยเหรอ
ท่านรุ่ยอ๋อง ข้าน้อยมีคู่มั่นอยู่แล้ว มิอาจเป็นนางบำเรอของท่านได้ ข้าน้อยยังมีย่าอายุหกสิบปี จะต้องดูแล แถมยังมีน้องชายที่ต้องเลี้ยงดู ขอร้องท่านได้โปรดปล่อยข้าน้อยไปเถิดนะ
สวรรค์ช่างน่าสงสารจริงๆ รุ่ยอ๋องทำเกินไปแล้ว ต่อให้เป็นท่านอ๋องก็รังแกชาวบ้านไม่ได้นะ เจ้าคิดจะทำอะไรน่ะ
เอ๊ะ เออ ข้าน้อยไม่พูดแล้ว ข้าน้อยจะไม่พูดอะไรแล้วเจ้าค่ะ ข้าน้อยน่ะสำนึกผิดแล้วได้โปรดอย่าทำร้ายน้องชายของข้าน้อยเลย
ท่านรุ่ยอ๋อง ท่านปล้นคนข้างถนน ท่านทำการเหมาะสมหรือขอรับ ผู้หญิงคนนี้แสดงได้สมบทบาทจริงๆ
เอ๊ะ คุณชาย
ท่านรุ่ยอ๋อง นางทำรองเท้าของท่านสกปรกเท่าไรขอรับ ข้าน้อยจะชดใช้แทนนางเอง ฮึ อูอี เจ้าไปเชิญท่านอัครมหาเสนาบดีมาให้ขอมอบความเป็นธรรมกับคุณหนูรอง ขอรับ
นี่ อูอี เดี๋ยวสิ เอ๊ะ คุณชายรีบไปเถิด ข้าไม่อยากให้ท่านต้องลำบาก ข้ารู้ว่าในโลกนี้ยังมีคนดีก็พอแล้ว
แม่นางซู เจ้าวางใจเถอะ ซ่งโมพบเห็นเรื่องเช่นนี้จะนิ่งดูดายไม่จัดการอะไรเลยได้ยังไงล่ะ
ผู้ชายคนนี้เป็นคนมีความยุติธรรมอย่างแรงกล้า ขืนฉันยังอยู่ที่นี่จะต้องถูกเปิดโปงอย่างแน่นอน ท่านรุ่ยอ๋อง ข้าน้อยจะไปกับท่าน ท่านอย่าทำให้คุณชายซ่งต้องเดือดร้อนนะเจ้าคะ
ข้าไม่ทำให้เขาเดือดร้อนหรอก แค่ให้ท่านอัครมหาเสนาบดีซูมาตัดสินความยุติธรรมก็เท่านั้นเอง
ข้าไม่ทำให้เขาเดือดร้อนหรอก แค่ให้ท่านอัครมหาเสนาบดีซูมาตัดสินความยุติธรรมเท่านั้นเอง อย่างนั้นเหรอ ข้าจะกลับจวนเอง
รุ่ยอ๋อง ท่านเรียกหากระหม่อมหรือขอรับ
ฮะ จบกัน